สวัสดีค่ะคำว่าบ้านของพ่อนะคะเป็นคำที่เราได้ยินกันคุ้นหูค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบ้านของพ่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อค่ะที่มีการแบ่งสัดส่วนในพื้นที่อย่างลงตัวเขาจะมีการดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวพาเข้าไปด้านในค่ะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบพอเพียงครบวงจรตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าผสมผสานกับร้านอาหารและร้านกาแฟได้อย่างลงตัวภายในมีสถานที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาชนิดมีกิจกรรมเรียนรู้ที่น่าสนใจให้ความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวและพาลูกหลานมาทำกิจกรรมต่างๆ ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจในวัยเด็กของเจ้าของที่บ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสามารถหาของกินได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวจึงอยากเติมเต็มชีวิตในวัยเด็กและอยากจะเผยแพร่สิ่งต่างๆออกไปจนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้พื้นที่แห่งนี้มีพื้นที่กว่า สามจุดห้า ไร่เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรพอเพียงการเกษตรและภูมิปัญญาชาวบ้านให้แก่ผู้ที่สนใจโดยไม่เก็บค่าเข้าชม บ้านของพ่อจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
คุณผู้ชมคะนี่คือคุณพ่อบุญญาศรีสมานนะคะนั่นก็คือที่ปรึกษาศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อ
ครับ
มาถึงบ้านของพ่อแล้วอยากรู้จังเลยบ้านของพ่อนี่คืออย่างไรบ้างคะ
เอ่อเป็นชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้นะฮะคำว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ของพ่อหลวงมาปรับใช้พื้นที่สามไร่ครึ่ง
อืม
เป็นพื้นที่เสมือนไทยแลนด์ หนึ่งจุดศูนย์
ค่ะ
ที่ก่อนเราจะก้าวไป สองจุดศูนย์ อุตสาหกรรมเบา สามจุดศูนย์ อุตสาหกรรมหนักและ สี่จุดศูนย์ คือนวัตกรรมใหม่วันนี้จีนไป ห้าจุดศูนย์ แล้วครับท่าน
ค่ะ
นะฮะถือว่าปรัชญาของพ่อนั้นที่พ่อรับสั่งไว้คือเป็นเสมือนรากฐานการดำเนินชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน พ่อหลวงเกรงและกลัวพวกเราจะลืมรากฐานไงครับจึงได้น้อมนำปรัชญาอันนี้มาให้กับคนไทยทั้งชาติให้อยู่ดีมีสุขสามารถที่จะที่จะปรับใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ครับนั้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันจะเห็นได้ครับว่าเราได้เป็นพื้นที่สามไร่ครึ่งในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่แหล่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่เพาะปลูกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือบ้านพักอาศัยพร้อมในทางทางเดินและคอกสัตว์ครับท่าน
อืมที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ดังนั้นจะต้องมีเรื่องราวมีฐานการเรียนรู้ต่างๆด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ถูกต้องครับท่านครับ
วันนี้จะขออนุญาตให้พ่อเป็นไกด์
ยินดีครับ
พาหนูและทีมงานไปชมบ้านด้านในบ้านของพ่อด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
อ่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นบ้าน
ครับ พักอาศัย สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
อ่าพ่อหนูเห็นพ่อจะเป็นร่องน้ำ
ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองก็คือแหล่งน้ำครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า น้ำคือชีวิตก็จำเป็นจะต้องมีน้ำเอาไว้ อัน support ในเรื่องของของพื้นที่ฮะ
ค่ะ อันนี้คือน้องแพะ
ครับเด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะครับเป็นศูนย์เป็นฐานการเรียนรู้ฐานหนึ่งครับ
<laughs> ค่ะ
เด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเพราะว่า
อันนี้คือเลี้ยงไว้ให้
เลี้ยงไว้ให้ศึกษาเรียนรู้ครับท่านนะฮะบางพ่อจะมีเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอยู่โน่นในทุ่งหญ้านะฮะ
ค่ะ โอ้นู่นคุณผู้ชม
เราเลี้ยงเลี้ยงแพะไว้ มีปลูกหญ้าแพงโกล่าให้เขาทานนะฮะ
กำลัง วิ่ง
ครับนั่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเท่านั้นครับ
อ๋อ ก็คือปล่อยอิสระแบบนั้นเลย
อิสระครับท่านครับแล้วเอาลูกมาเรียนรู้ตรงนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะเราสามารถที่จะให้ป้อนนมแพะได้นะคะ
ได้ครับ
ตรงไหนดี มาค่ะ กินนม อุ๊ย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 ฉลาด ตัวนี้ฉลาด แบ่งกัน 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 แบ่งกัน
แพะมีสองอันนี้ครับมีแพะนมกับแพะเนื้อแต่บ้านพ่อจะเน้นแพะเนื้อนะครับท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมป้อนนมแพะ และให้กระจายแต่ว่า วัยเจริญพันธุ์ของแพะนั้นก็คือ
โอ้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 
แปดเดือนครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วฮะแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไวครับปีออกสองคอกท้องหกเดือนครับท่าน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่เราทราบกันนมแพะเป็นนมที่ดีสุดในโลกแต่วันนี้คนไทยบริโภคนมวัวทั้งนั้นแหละฮะ
อืม
เพราะงั้นลูกแพะลูกแกะเนี่ยเขาจะโตไวเพราะว่านมเขาย่อยสลายง่ายกับผู้บริโภค ทางที่ทำตรงนี้ก็คือ ได้ได้มีโอกาสได้ให้น้องๆเขาได้ ได้มาทำกิจกรรมคือ
อุ้ยมาแล้ว
การเลี้ยงปลา นะเราอาจจะปลูกผักกระเฉดปลูกผักบุ้งอะไรก็เป็นอาหารของมนุษย์ได้ครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าอันนี้จะจะเน้นเรื่องการเลี้ยงปลาและให้ทราบด้วยครับว่า คำว่าปลานิลเป็นปลาที่พ่อหลวงพระราชทานนามชื่อไว้ด้วย นะฮะ คำว่าปลานิลนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ พ่อหลวงเราได้รับพระราชทานพันธุ์ปลาจากจักรพรรดิญี่ปุ่นเมื่อปี ศูนย์แปดศูนย์เก้า พ่อหลวงก็นำมาขยายพันธุ์โดยผ่านกรมประมงวันนี้คนไทยได้อานิสงส์ในการทานปลาที่เนื้อเยอะก้างใหญ่มีโปรตีนอย่างสูง
ค่ะ
นะฮะ ก็เป็นปลาตัวหนึ่งเป็นตาปลาเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ราคาถูกกว่าปลาช่อนนะครับท่าน นะฮะ
อันนี้เลี้ยงเยอะไหมคะพ่อ
เลี้ยงประมาณ สองพัน ตัวครับ
สองพันตัว
สองพัน ตัวครับแล้วให้อาหารลอยน้ำให้เขาทานแล้วก็ประมาณสักห้าเดือนก็ครึ่งโลแล้วฮะสามารถจับบริโภคได้แล้วจับมาแบ่งปันขายได้ครับท่าน
ค่ะ เห็นไหมมีแค่แหล่งน้ำในพื้นที่ก็สามารถที่จะ มีแหล่งอาหารเพิ่มมากขึ้นได้ด้วย
ได้ได้ครับนะฮะ เราจะปลูกผักกระเฉดผักบุ้งอะไรแล้วก็เป็นอาหารของมนุษย์นะฮะท่าน
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ อาหารปลา พื้นที่เพียงเล็กน้อยแต่สามารถจัดสรรได้อย่างลงตัวนำสิ่งที่พ่อสอนมาจัดรวมเข้าอยู่ในพื้นที่ เลี้ยงสัตว์ปลูกผักไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือน แถมยังมีการต่อยอดสร้างรายได้ และที่สำคัญยังได้สุขภาพและความสุขอีกด้วยค่ะ จากความเป็นธรรมชาติที่ลงตัวทำให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สวยงามและไม่น่าเบื่อ แถมยังสบายตาสบายใจเมื่อมาเที่ยวชม เราไปกันต่อเรื่อยๆ เราก็จะพบอีกหนึ่งสิ่งที่คู่กับชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและชาวไทยมายาวนาน นั่นคือการสานปลาตะเพียน ไปชมกันค่ะ ว่าปลาตะเพียนวันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนกันบ้างค่ะ
ที่บ้านของพ่อนี้ก็มีการสานปลาตะเพียน
ค่ะ
เอ่อเป็นการเรียนรู้
อันนี้พ่อพาหนูมาทำอะไรเอ่ย
มาสานปลาตะเพียนใบลานครับท่าน
มาอยุธยาต้องสานปลาตะเพียนใช่ไหมคะเป็นเอกลักษณ์เด่นว่าจะเห็นว่าตามร้านของฝากทั่วไปก็จะเห็นเป็นปลาตะเพียนสีสันสวยงามแบบนี้
ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้สามารถสานแล้วก็นำกลับไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับท่าน
อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าจะซื้อแบบสำเร็จก็ได้อันนี้ตัวเท่าไหร่คะป้า
ครับ
อันนี้ตัวละสามสิบเก้าค่ะ
ตัวละสามสิบเก้าบาท อ่ะ เราจะดูว่าปลาตะเพียนรูปแบบของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ
อ่าค่ะ ในกระทะเดี๋ยว ใส่ไปเลย
อ่ะ
จับขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
เห็นว่ามัน เรา
นี่ค่ะคือผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จแล้วปลาตะเพียน ตัวจะอ้วนๆกลมๆนิดนึงนะคะ ทีนี้น้องๆที่เข้ามานี่คุณพ่อคะเขาก็สามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับท่าน
เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
เอ่อก็เรามีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างเล็กน้อยครับเพราะว่าเราต้องเตรียมใบลาน
อืม
อุปกรณ์เอาไว้ให้เขาได้ได้ฝึกได้ได้หัด วัฒนธรรมตรงนี้ที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของในน้ำมีปลาในนามีข้าวความอุดมสมบูรณ์ของสยามประเทศนะครับนั้น
ค่ะ ก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวอยุธยาที่นี่นะคะมาสานปลาตะเพียนนะคะ
ครับ
มาทำกิจกรรมอื่นๆมากมาย หรือว่าใครสนใจอยากจะซื้อไปที่บ้านก็มีจำหน่ายแบบนี้ตัวเล็กตัวน้อยมีตัวใหญ่ด้วยไหมคะป้า
มีค่ะตัวใหญ่มีจ้ะ
ตัวใหญ่ก็มีวางจำหน่ายเนาะ
มีวางจำหน่ายตรงโอท็อปนะคะ
ค่ะ นี่ที่ร้านค้านะคะ ใครสนใจก็มาซื้อกันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณป้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ถัดจากงานฝีมือมาอีกหนึ่งกิจกรรมที่รออยู่กับการลงมือสร้างพื้นที่สีเขียวในกระถางน้อยๆ ที่สามารถนำกลับไปสร้างพื้นที่สีเขียวได้เพิ่มเติมได้ที่บ้านของเราค่ะ เดินมาบรรยากาศสบายๆ ลมเย็นๆ ผ่านต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายส่วนใช่ไหมคะพ่อ
ครับ ก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพื้นที่เพาะปลูกครับนะฮะ
ค่ะ
ในการจัดต้นไม้แล้วมีทางกิจกรรมที่ชื่อว่า ก่อรากสร้างดิน
อืม
นะครับเราปลูกพืชสวนครัวเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นจะให้เด็กทำกิจกรรมคือปลูกต้นไม้ก็คือว่า ย่อลงสวนด้วยมือเราก่อรากสร้างดินผักไหนอะไรเอ่ยพวกนี้ฮะ
ค่ะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่านะคะพ่อ
ครับ ครับ
หนูจะเห็นว่าที่เนี่ยการเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ค่อนข้างจะสวยงาม
ครับ
หนูเห็นพ่อจัดเป็นโซนต่างๆมากมายเขียวขจีเลย อันนี้มีแนวคิดยังไงคะพ่อ
ครับ ก็เหมือนกับศูนย์เรียนรู้เนี่ยมันต้องทำให้ที่พื้นที่สะอาดพื้นที่น่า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 ชมน่าจับต้อง
ค่ะ
นะฮะจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีความสะอาดอยู่อะไรอยู่
อืม
นะฮะทำโทรมๆไม่ได้ครับทำโทรมไม่มีคนมาเที่ยวมาดูครับ
ค่ะ อันนี้พี่อีกคนรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ครับ
พี่อะไรเอ่ย
ซันครับ
พี่ซัน วันนี้จะพามาปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ครับผม
ต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นที่เห็นด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าต้น บันไดเงินนะครับ หรือบันไดเศรษฐี
บันไดเงินบันไดเศรษฐี
เป็นไม้มงคลนะครับ
ค่ะ
ที่คนโบราณเรานิยมปลูกไว้ที่บ้านนะครับ โดยมีความเชื่อที่ว่าปลูกแล้วมันจะเรียกเงินเรียกทองให้เรา
ค่ะ
แต่ต้นนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงไม้มงคลอย่างเดียว มันจะเป็นพืชสมุนไพรด้วย ที่ชาวบ้านบางกลุ่มจะเรียกว่าว่านตะขาบ
ค่ะ
ก็คือมันสามารถช่วยแก้พิษตะขาบได้นั่นเอง
เขาใช้ยังไงอ่ะ
วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับเวลาจะโดนตะขาบกัดหรือสัตว์มีพิษตัวเล็กกัดหรือต่อยนะครับให้เราเด็ดที่ยางให้ที่แบบที่ใบมานะครับ
ค่ะ
มันจะมียางขาวๆ
ค่ะ
ให้เรานำยางเนี่ยนะครับ ไปทาบริเวณที่เราโดนตะขาบหรือสัตว์มีพิษตัวเล็กกัดหรือต่อยนะครับ ตัวยางจะช่วยทำให้แผลนะครับ
อืม
บริเวณนั้น พิษที่อยู่บริเวณนั้นสลายเร็วขึ้น
อืม
ทำให้เราหายปวดเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดอยากได้ประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นกว่ายางเพียวๆก็สามารถใช้คู่กับน้ำมะนาวได้
อ๋อ ก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาลงมือปลูกกันดีกว่า
อ่าที่การปลูกก็เดี๋ยวนะครับผมเตรียมกระถางไว้ให้นะครับ แล้วก็มีต้นกล้าที่แยกไว้ด้านหน้านะครับ
ค่ะ
นอกจากปลูกต้นไม้แล้วเราได้มีโอกาสถ่ายทอดคำสอนของผู้หลวงเสมอพ่อหลวงรับสั่งไว้เสมอในการปลูกต้นไม้ครับ
ค่ะ
ปลูกป่าในใจคนไงครับท่าน
นี่ค่ะ ก่อร่างสร้างดินนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ปลูกต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะ เป็นไม้ที่มีประโยชน์
ไม้มงคลครับ
มีมงเป็นมงคลด้วย
ครับ
ยี่สิบบาท
ใช่ครับ
นำกลับไปได้เลย
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ สนใจก็มาลองปลูกกันได้นะคะ ขอบคุณพี่ซันนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เราเดินมาเรื่อยๆค่ะ พ่อค้าตรงนี้ก็คือเป็น
พื้นที่ทำนาครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือข้าวอะไรคะ
เป็นข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิที่เราซื้อต้นกล้ามามาปักดำนาครับ
ค่ะ
ครับ
โดยปกติแล้วคือถ้าข้าวเขาได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็คือเกี่ยวแล้วเอาไปใช้ที่ไหนอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เอาเอามาให้เป็ดไก่กินที่นี่ฮะที่บ้านพ่อเนี่ยฮะ
อ๋อก็คือใช้ในพื้นที่
ครับแล้ว ใช้ในพื้นที่ครับ
ไม่ได้เอาไปสีเพื่อที่จะ
เอ อไม่ได้นั่นนะฮะเพราะว่าเราเป็นการปลูกโชว์ให้เห็นว่า
ค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่นั่นคือทำนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันพ่อรับสั่งแล้วครับว่าอย่าติดตำราจนเกินไปนักก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องปลูกข้าวก็ได้เราอาจจะอาจจะปลูกต้นไม้ปลูกเป็นพืชผสมผสานก็ได้ครับนะฮะ
อืม ค่ะ ก็จะเห็นว่าทางนู้นนะปลูกผัก
ครับ
ถัดมาก็เป็นข้าวและใกล้ๆกันก็เป็นน้ำอันนี้สมบูสมบูรณ์แบบอย่างที่พ่อหลวงได้สอนไว้จริงๆ
ครับฮะ ครับใช่ฮะ ครับ ถูกต้องครับท่านครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มทำมานานแล้วแหละ แต่พอมีสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า เข้ามา ตรงนี้เรามีมาตรการในการป้องกันในการดูแลยังไงบ้างคะพ่อ
ก็เราเราได้ได้ทำแอปพลิเคชันเมืองไทยชนะครับ
ค่ะ
ครับก็มีการ บันทึกข้อมูลคนที่มาเยี่ยมเยียนบ้านพ่อนี่
ค่ะ
แล้วก็มีเจลล้างมือมี ทิ้งระยะห่างอะไรทำนองนี้ครับท่าน
ค่ะ เราล้างมือก่อนนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็มีบริการเป็นจุดๆใช่ไหมคะพ่อ
ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำไข่เค็มกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขยับมาทางด้านนี้ อันนี้คือฐานของการทำไข่เค็ม
ไข่เค็ม เป็นไข่เค็มดินสอพองนะคะ
โห เห็นไข่เป็ดลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้จากภายในบ้านของพ่อเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เลี้ยงกี่ตัวคะเนี่ย
ของเราเนี่ยจริงๆเรามีเป็ดอยู่ทางด้านนอกด้วยนะคะ แต่ข้างในเนี่ยค่ะเลี้ยงนำร่องอยู่ห้าหกตัว
ค่ะ
เนื่องจากว่าเพราะว่ามันจะต้องใช้สถานที่เยอะเป็ดเขาจะมีการไซส์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีนาข้าวนี้ด้วย
ค่ะ อือหือ
ก็จะได้เลี้ยงแค่ประมาณคร่าวๆให้เด็กรู้ศึกษาคร่าวๆค่ะในนี้ห้าถึงหกตัว
อืม ค่ะ ตรงจุดของการทำไข่เค็มเนี่ยคือเขาสามารถมาทำและนำกลับไปเลยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีราคาคิดเพิ่มเติมยังไงบ้างไหม
กิจกรรมละยี่สิบบาทค่ะ
กิจกรรมละยี่สิบบาท
ใช่ค่ะก็คือ
กี่ฟอง
ฟองหนึ่งค่ะ
อ๋อฟองละยี่สิบบาท
ฟองละยี่สิบ
อ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราต้องใช้อะไรบ้างคะพี่
ก็ง่ายๆก็มีเอ่อมีต้องมีไข่เป็ดสดนะคะน้องเตี๋ยวไหมดูรอยแตกและรอยร้าว
ค่ะ ต้องหนาไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ไข่เค็มฝีมือเราเองนะคะ อันนี้ก็คือ ยี่สิบ บาท ถ้าน้องๆ หรือว่าคุณผู้ชมที่มาท่องเที่ยวที่นี่สนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ พ่อคะกิจกรรมทุกฐานกิจกรรมที่เราร่วมสนุกมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
ค่ะและในส่วนของการเดินทางมาเป็นหมู่คณะล่ะคะพ่อ
นะฮะ เป็นหมู่คณะก็เข้าห้องประชุมมีวิทยากรอย่างพ่อนี่ได้บรรยายสรุปให้ฟังเรื่องประชาเศรษฐกิจของพ่อ เสร็จแล้วก็ได้เดินชมพื้นที่ นะฮะ นอกนั้นอาจจะมีอยากจะสานปลาตะเพียนแล้วก็มีวิทยากรแนะนำให้อยากจะดู ของฝากจากพระนครศรีอยุธยาที่ดังมากๆก็คือ โรตีสายไหม
ค่ะ
นะฮะของฝากจากพระนครศรีอยุธยาที่ดังมากๆนะครับก็สามารถจะเอาวิทยากรมาทำให้ดูได้ฮะ
อืม
นอกนั้นอาจจะมีฐานกิจกรรมที่ทำทำอาหารบ้านของพ่อโดยเก็บผลประโยชน์ในบ้านพ่อมาทำอาหารทานกัน
ค่ะ
ก็สามารถจะทำได้ครับท่าน
ก็คือต้องมีการติดต่อก่อนล่วงหน้าถ้าอยากจะทำกิจกรรมพิเศษที่เพิ่มขึ้นมา
ถูกต้องครับท่านครับ
แล้วแต่ละครั้งเนี่ยรองรับนักท่องเที่ยวที่มาได้ครั้งละประมาณกี่ท่านคะ
ประมาณประมาณร้อยคน
หนึ่งร้อยคน
ประมาณครับ
ก็ต้องติดต่อมาก่อนล่วงหน้าหรือเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เพจไว้ให้ที่หน้าจอทีวีนะคะแต่ว่าอันนี้ยังไม่หมดตอนนี้ขอบคุณคุณพี่ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะที่พามาทำไข่เค็มพ่อบอกว่าจะพาไปดำนา
ครับ ครับ ครับ
แต่บอกว่ามันเลอะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเดี๋ยวชมบรรยากาศภายในศูนย์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าดำนาเดี๋ยวต้องออกไปอีกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่นี่เขาดำนากันยังไงค่ะ
ครับ ครับ ครับ
พร้อมแล้วค่ะกับการที่จะดำนาเราอยู่กับอีกหนึ่งท่านคุณพี่อะไรคะ
อาดัมครับ
พี่อดัมนะคะสวัสดียังเป็นทางการค่ะที่เราต้อง
สวัสดีครับ
ชุดพร้อมขนาดนี้เลยเหรอคะ
ตอนนี้พร้อมแล้วครับใช่ครับ
แล้วก็แดดเปรี้ยงๆแบบนี้ <laughs> อันนี้เราห่างมาจากศูนย์ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
มัน ครับ ประมาณห้าร้อยเมตรครับ
ห้าร้อยเมตรก็คือนักท่องเที่ยวสามารถเดินมาตรงนี้ได้
ใช่ครับ ได้ครับ
ถ้าอยากจะดำนา
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแปลงนาที่เราจะทำการสาธิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นแปลงสาธิตครับ ที่นักท่องเที่ยวเวลามาทำกิจกรรมก็ใช้แปลงนี้แหละครับ
อืมชาวอยุธยาส่วนใหญ่นี่เขาก็จะดำนาเองไหมปลูกข้าว
ถ้าเป็นสมัยโบราณก็คือเป็นเหมือนกับเป็นจังหวัดต้นๆเลยที่ทำทำนากันเยอะครับปัจจุบันก็มีแต่ก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ
ค่ะ ค่ะข้าววันนี้ที่เราจะดำเป็นข้าวอะไรคะ
วันนี้ข้าวเอ่อพันธุ์หอมปทุมเป็นข้าวหอมครับใช่ครับ
หอมปทุมเป็นข้าวหอมต้นกล้าที่เราเตรียมไว้เนี่ยอายุเขาประมาณเท่าไหร่ได้คะพี่
เอ่อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันที่เราเตรียมไว้อะครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน
ในการปักดำนาครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดำนากันนะคะแต่ว่านาข้างๆก็จะมี อีกหนึ่งสมาชิกอ่ะมองหน้าเราอยู่อันนั้นน้องอะไรนะคะ
ชื่อทองคำครับ
น้องทองคำนะคะเป็นเหมือนที่คุณพ่อบอกไว้เมื่อสักครู่ที่อยู่ตรงนู้น
เป็น ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราลงไปดำนากันก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
ก็ครึ่งหน้าแข้ง
ไม่ ครึ่งหน้าแข้ง อันดับแรกเราต้องมีการแยกต้นกล้า
ใช่ครับ อันนี้ก็คือต้นกล้าที่เราเพาะไว้แล้วนะครับ เราก็จะถือไว้หนึ่งจำนวนนะครับ ในการปักดำนานะครับ ก็คือ ต้องเตรียมตัวสามอย่างอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ต้องมีการเตรียมนา เตรียมต้นกล้าข้าว และก็เตรียมตัวของชาวนานะครับสามอย่าง
ค่ะ อ่าการเตรียมนานี่คือต้องเตรียมยังไงบ้างคะ
เตรียมนาก็คือตั้งแต่การไถนาเลยครับ ตั้งการไถนาไถใส่น้ำใส่ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
ทิ้งไว้
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก่อนการดำนา ประมาณหนึ่งเดือนนะครับในก่อนการดำนานะครับแต่
หนึ่งเดือนเพราะว่าดินข้างล่างเนี่ยจะ
ใช่ครับ
นี่ให้ดู
<laughs> แต่อันนี้มันเป็นอาจจะเป็นแปลงสาธิต อาจจะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาทิ้งไว้เป็นเดือนเหมือนกับแปลงนาที่จะทำจริงๆด้านด้านขวามือครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ดินมันเนียนมากเลยนะแล้วมันก็เย็นมากด้วยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะเราเริ่มต้นเลยค่ะ
ในการปักดำนานะครับ ให้ไปแล้วหนึ่งจำนวนเราจะแบ่งจากจำนวนที่ได้ไปอะครับ
ค่ะเยอะไหมคะ
ประมาณ ถ้าถ้าอันนี้ต้นมันเล็กไปด้วยนะครับ จริงๆมันจะใหญ่กว่านี้ก็จะประมาณสามถึงห้าต้น แต่ถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องนับก็ได้ครับ
คือเป็นเป็นกระจุกเนาะ
หยิบหนึ่งใช่ครับ หยิบหนึ่งเล็ก
ดึงออกมาเลยเหรอคะ
ๆใช่ครับ ดึงมาเลย
ขาดไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
มันมันไม่ขาดหรอกครับ มันจะมีรากของมันอยู่ วิธีการจับก็คือจะจับรากชี้ฟ้าแบบนี้เลย รากชี้ฟ้าไว้นิ้วโป้งจะสัมผัสตรงรากไว้นะครับ เพื่อเวลาเราจะปักดำนาเราก็กดคว่ำมือ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยกด
ค่ะ ค่ะ
รากให้จมไปในดินครับ แค่นั้น
ค่ะ
ลองดูครับ
แล้วเราต้องห่างขนาดไหนคะ
ห่างระหว่างต้นก็ประมาณคืบหนึ่งโดยประมาณนะครับ กะกะเอาซ้ายขวาแล้วก็ทางถอยหลังลงไปเรื่อยๆครับใช่ครับ
ค่ะกว่าจะได้หนึ่ง หนึ่งนาหนึ่งแปลงเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
การดำนาจริงๆแล้วการดำนาเนี่ยอันนี้คือการปักดำนาแบบโบราณ
ค่ะ
ถ้าถ้าชาวนาที่ทำแบบนี้ก็คือต้องใช้จำนวนแรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันจะไม่ค่อยมีการดำนาแบบปักดำนาแบบนี้แล้วนะครับต้องใช้จำนวนคนเยอะยืนเป็นหน้ากระดานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น มันจะใช้แรงงานเยอะส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นการปักดำนาแบบใช้รถหรือไม่งั้นก็เป็นนาโยนนาหว่านครับ
ค่ะ นาโยนก็คือเป็นลักษณะของการโยนต้นกล้าลงไปในนาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ผลผลิตเขานี่คือจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างกับการทำนาดำอะค่ะ
ผลผลิตเนี่ยนาดำแบบนี้จะได้ผลผลิตที่ชัดเจนและแน่นอนกว่านะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับการบรรจงปักไปทีละจำนวนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าระยะห่างหรือว่าจำนวนต้นกล้าข้าวเนี่ย มันจะแน่นอนกว่าการโยนหรือว่าหว่านนะครับ หว่านมันอาจจะต้องใส่ความชำนาญอาศัยความชำนาญของชาวนามากๆกว่ากว่านะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่เป็นเนี่ยโยนไป อาจจะไม่ไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้แต่ค่าปักดำนาเนี่ยมันกำหนดได้แบบนี้ครับ
แต่ว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ เพราะว่ากว่าจะ ปักดำแบบนี้จนครบทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง แต่ก็ยังสามารถหาดูได้ทั่วไปไหมคะพี่กับการทำนาแบบนี้หรือไม่ค่อยมีแล้ว
การทำนาแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับในทางด้านศูนย์การเรียนรู้ที่ยัง
อืม
เหมือนกับให้
ยังคงมีไว้
อนุรักษ์เอาไว้ให้คนได้รับรู้การดำนาแบบโบราณนะครับ
ค่ะ
มันจะมีศัพท์ของชาวนาเรียกว่าข้าวเบานะครับข้าวเบาก็คือข้าวที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไวภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับ
อืม ค่ะ เราจะเห็นว่านาที่เราทำตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงสาธิต แล้วก็ข้างๆอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ นาที่ปลูกไว้จริงครับ
ปลูกไว้จริงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอเราเก็บเกี่ยวนานู้นได้ เราก็จะ ทำอีกเป็นแปลง
ใช่ครับ
เป็นสลับกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับ
อืม
พอเก็บเกี่ยวด้านนู้นก็จะเริ่มไถใหม่ทิ้งน้ำไว้ในนาใหม่นะครับสักประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก่อนการปักนา
แล้วถ้าหากนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยเขาจะอยากจะมาดำนาแบบนี้ค่ะ เราต้องมีการบอกก่อนล่วงหน้ายังไงบ้างไหมคะ
เอ่อ มันจะแบ่งเป็นสองสองส่วนนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่คณะหรือว่าหน่วยงานองค์กรที่เข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยครับเขาก็จะติดต่อมาก่อนนะครับนัดวันเวลากันมาทำเป็นหมู่คณะลงลงแปลงนากันทีละเยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นแบบครอบครัววันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อได้ที่จุดกิจกรรมด้านในได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่พามาดำนาเฉพาะแบบเป็นครอบครัวนะครับ
อ๋อไม่ต้องมาเป็นหมู่คณะก็ได้ มาเป็นครอบครัวก็สามารถทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากจะทำติดต่อด้านในได้นะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะ นี่ก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ จะบอกว่าการเป็นศูนย์เรียนรู้ไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่ออีกต่อไปเพราะว่านอกจากจะมีกิจกรรมให้ได้ทำยังมีมุมถ่ายภาพสวยๆ
ครับ
ไว้รอต้อนรับ แล้วก็มีในส่วนของ ร้านอาหาร
ใช่ครับ
ร้านกาแฟด้วย
ร้านกาแฟด้วยครับแล้วก็เป็น ร้านขายของฝากแล้วก็สินค้าที่ระลึกภายในตำบลนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่อดัมได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดนึงนะคะ ว่าอยากจะเข้ามาตรงนี้สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
เข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อนะครับก็เปิดทุกวันเลยนะครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดแล้วในตอนนี้นะครับก็มีตั้งแต่มา เดินชมนะครับมาซึมซับบรรยากาศแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้พักผ่อนกับร้านกาแฟร้านอาหารนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ต้อนรับอย่างที่เห็นแล้วนะครับหลายกิจกรรมเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมกิจกรรมด้วยไหมคะ
ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นครอบครัวพักผ่อนเนี่ยจะไม่มีค่าผ่านเข้ามานะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟรีได้เลยนะครับแต่กิจกรรมเนี่ยก็จะมีค่ากิจกรรมต่างหากกิจกรรมยี่สิบบาทนะครับไม่ว่าการทำไข่เค็มนะครับการ
ค่ะ ค่ะ
สานปลาตะเพียนนะครับ
ก็คือกิจกรรมต่างๆในนี้ก็คือกิจกรรมละยี่สิบบาทนะคะ
ปลูกต้นไม้ด้วยใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดจะเข้ามาเนี่ยก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆถ้าร่วมกิจกรรมก็มีนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่อดัมเปียสูนะคะ ที่พาเรามาดำนาตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
โอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนต้องมีอะไรดีๆเด็ดๆมาแน่นอนนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ